สวัสดีครับไหว้สวยๆอย่างไทย เพราะวันนี้เราจะพามาดูอะไรแบบไทยๆ ของกินไทยๆ มีแต่คนไทย เพราะว่าเราอยู่ที่วัดไทยพุทธดารัตน์ครับ
วัดไทยพุทธดารัสตั้งอยู่ที่เมืองดาลัสทางตอนบนของรัฐเท๊กซัส การเดินทางมาที่นี่สะดวกสบาย เพราะมีที่จอดรถมากมายและยังใกล้สถานีบริการรถไฟฟ้าอีกด้วย
โอเค ถ้าทุกคนอยากจะมากินอาหารไทยแบบรสชาติไทยๆแล้วคนไทยขายที่วัดไทย ที่นี่เปิดแค่วันอาทิตย์ตอน 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 เท่านั้นเอง
เส้นละ3 เหรียญ
เอาสองเส้นครับ เอาเลยนะ
มันนุ่มไง
แล้วก็มึง
ร้านจีนมันแข็ง
เออใช่ มันจะหวานกว่าใช่ไหมครับคุณพี่อันนี้
มันไม่ใช่หวานมันอันนี้มันอร่อยกว่าเหมือนเยาวราชอ่ะ
มันอร่อยกว่า ใช่ไหมครับ อืม
เหมือนเลยเนี่ย
นี่คือไส้กรอกบ้านเราเพราะว่า
ใช่
กิน ไม่ถ้าที่เขาขายที่ตลาดเอเชียมันจะสั้นกว่านี้เนาะ
สั้นแล้วแข็ง
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
เอาขอบคุณ
นี่
เปิดไม่ได้บอก
มือลื่น
ใช่ไหมครับ อันนี้ ถ่ายคลิปแล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วก็เอาไปเลย อันนี้ใช่ไหม หยิบไปเลย ไปได้แล้วพอดีลืมเอาเงินดอน
ได้แล้ว
มันก็จะไปแล้ว
4 บาท
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ไป เหลือเท่านี้จะไปซื้ออะไรได้อีก
ดูซิ
โอ้อย่าลืมแล้วอย่าลืมว่ามาที่นี่ต้องมีเงินสดเท่านั้นเพราะเขาไม่รับบัตรเครดิตกันเพราะว่าส่วนมากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มาทำขายกันเอง
อะอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือถ่ายเอาเจ๊หน่อยเจ๊ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เจ๊ก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่มาดูได้แบบนี้เลยจ้า
อันนี้ แซ่บ
ดู ซูมใกล้ๆ โอ้
แบบนี้เลย
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือหรือส้มตำวะก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บๆ
เอาหมูอะ
เอาหมูครับเอาหมูไม่ค่อยได้กินหมูทานนี่ครับ โอ้ยดูสิร้านนี้ครับทุกคน หม้อ น้ำซุป ขอดูซุป ร้อนๆใกล้ๆหน่อยนะครับ ดู ลวกผักหอมมากเลยทุกคน
โอเคนะทุกคน
<laughs>
ต้องมาร้านนี้นะเตี๋ยวเรือของแท้มีน้ำตกด้วยนะน้ำตก
ต้องมาเห็นไหม ทั้งเนื้อทั้งหมู
น้ำตกเราก็มีนะน้ำตก
โอ
น้ำตกข้้นๆใครจะกินน้ำตก
นั่นไงใส่เลือดข้นๆเลยเห็นไหม น้ำเดือดๆเลยเดือดเหมือนนี่หนูไอ้หนูนั่นนะน้ำเดือดบกบกบก
นี่ให้ดูแบบนี้
นี่นี่นี่ โอ้ ยามี แล้วก็ใส่ผักเหมือนบ้านเราเลย นี่นะจ๊ะทุกคน
เนี่ยแหละก๋วยเตี๋ยวสูตรอาจารย์ยิ่งศักดิ์แท้เลยเนี่ย
นี่อาจารย์ยังจะกินไม่ได้ก็กินกินก็ได้ก็เททิ้ง
ใช่ กินได้ไม่กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ส่วนมากจะทิ้งหรือจะกิน
จะทิ้งหรือจะกินส่วนใหญ่ก็เข้าท้องหมดอะนะไม่มี
<laughs> เนาะ
ใส่พริกอะไร
ทิ้งอะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
น้ำยังไม่เหลือทำเองด้วยนะพริกทุกอย่างทำเองหมดเลย
น้ำปรุงก็มีอ๋อ
เผ็ดมากนะระวังนะ
กินเผ็ดไหมมึง
มึงอย่าเผ็ดมาก
อันนี้เผ็ดมากนะ
แค่นี้
เออพริกแม่เขาป่นเองนะ
ทำเองทั้งหมดพริกน้ำส้มก็ทำเอง
ระวังตายนะ ไหม
พอไหมเนี่ย
เท่าไหร่นะครับ10 เหรียญโอเคครับนี่ครับ ส่งเงินข้างล่างแล้วเอาของข้างบน <laughs> มีความตะละมุนมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ได้ของกินเยอะมากเลยมึงยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เออ
ได้ขนม
ไหนดูซิได้อะไร
มาอีกแล้ว ขนมเทียนขนมเปี๊ยะแต่มันเหมือนอ่ะเหมือนส้มเนาะ โอ
เขาปั้นเป็นส้ม
้ มันเหมือนลูกส้ม ขอบคุณครับ
อ๋อ
อ๋อครับ ใช่ไหมครับ
อ้าว
ปลาฝรั่งเห็นปุ๊บก็แกะออกเป็นข้างๆออกเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วเราก็ได้อาหารมาแล้วทุกคนอาหารไทยทั้งนั้นเลย นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือหมูมึงจะหัวเราะทำไมเนี่ย <laughs> มีเพื่อนวันนี้เพื่อนมาด้วยเพื่อนสอง อันนี้ไส้กรอกไทยแล้วก็มี อันนี้เรียกอะไรนะ ปักหม้อ
ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ
ข้าวเกรี๊ยวปักหม้อข้าวเกรี๊ยวปักหม้อแล้วก็มีหมูเปรี้ยวคล้ายๆบ้านเราคือแหนมหมูทอดนั่นแหละดูใกล้ๆนะแหนมหมูทอด ทุกคน แล้วก็ข้าวเหนียว2ห่อสำหรับเรา2คนนี่คนเดียวน่าจะไม่พอ2ห่อ
อันนี้เขาแถมข้าวเหนียวมาแล้วนี่
จริงเหรอ
นี่ไง
อ๋ออันนี้ โอเคปะมานั่งกินกัน
เดี๋ยวนะที่มึงอยากกินอ่ะได้กินไหม
ไม่มี
แล้วที่กูอยากกินก็ไม่ได้กิน
อยากกิน ก๋วยจั๊บ ไม่มีปกติมีขายเนาะแต่ช่วงนี้ไม่น่าจะขายเพราะว่าน่าจะหากินยากช่วงนี้ทุกคนก็กินตามมีตามเกิดกินกับพื้นอย่างนี้แหละอร่อยดีทุกคน
กินเลย
ขออนุญาตกินไส้กรอกทุกคน ชิ้นใหญ่มาก
อ่ะชิมทุกอันเลยนะ ว่าอร่อยไหมรีวิวซิ
หวานว่ะ อร่อย
แต่มันสวยอ่ะ เห็นอยู่
อันนี้อร่อย ขอชิมหมูก่อน รสชาติแปลกดีนะเปรี้ยวๆดีมึง
เหมือนที่บ้านไหม
ไม่เหมือน เอาพอกินได้เข้าใจไหมอยู่ต่างประเทศอ่ะมันก็กินได้ให้เพื่อนเมย์ชิมก๋วยเตี๋ยวเรือหมูให้ดูหน่อยซิว่าจะอร่อยเหมือนที่คุณพี่
เออ
คนขายเขา โม้ไว้หรือไม่ <laughs> อาชิมสิ มึงสดดังมาก
อืม
เป็นยังไง
อืมก็อร่อยนะ
ก็อร่อยนะแปลว่า
แปลว่าอร่อยอ่ะ
โอเค
โอเค
ก็แหลกไล่ ไม่มันก็จะไปกินแบบบ้านเรามันก็ไม่ได้ไง สดน้ำ
อร่อยอ่ะมึง
คำที่สองอร่อยละ
จริงกูตะกี้กูกินแต่เส้นไง
ไหนกูชิมบ้าง คำแรก ไม่อร่อยคำที่สองอร่อยละ นี่ wanna try this? You're gonna like that. นั่นอุ้ยเก่งว่ะนี่ต้องไปเป็นดาราลูก อร่อยไหมคะ Do you like it? Did you like it?
ไปประกวดนางงามนี่นะ
Yeah.
หลังจากที่อิ่มหนำสำราญกับอาหารไทยไปเรียบร้อยแล้ว ก็กะว่าจะไหว้หลวงพ่อในอุโบสถก่อนที่จะกลับซะหน่อย แต่ปิดซะงั้น เนื่องจากข้างในเนี่ยมีวัตถุมงคลมูลค่าสูงมากมาย ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ไม่เป็นไรครับศาลพระพรหม ด้านหน้าวัดยังสามารถไหว้ขอพรได้ตลอดเวลาเพราะว่าอยู่ข้างนอกของพระอุโบสถ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ให้ด้วยเด้อ episode นี้ไปแล้ว ขอบคุณครับ